นะครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ ก็คือลองลองระบบ สองพัดลมนะสองพัดลมก็คือ วอลลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยก็ แต่ก่อนนี้ ตัวหนังสือเนี่ย นั่นอยู่บ่ขึ้นเพราะว่า ไออันนี้ไม่ เฮ็ดไม่เฮ็ดไม่แล้วมันก็จะใส่ได้ เดี๋ยวก็ลองเสียง ไม่ใช่ว่าไม่ไม่อยากลอง ลองให้เบิ่งเนี่ยเพราะว่า มันก็ต้อง ใส่ลำโพงใหญ่แล้วก็ ลองเครื่อง อ่า อย่างเงี้ยจังสิเดี๋ยวจะกดให้ดู นี่ ระบบมันก็จะขึ้นนี่ วิทยุ เอฟ เอ็ม สเตอริโอ เสียงไมค์เสียงไมค์ นี่เห็นไหม อืม ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเสียงไมค์ เสียงไมค์เหล่งไมค์ นี่ เปิด เพิ่มเบส no เปิด เดี๋ยวก็ได้ยิน อย่างนี้เสียงเดี๋ยวเปิดในเบิ้งว่างๆ ตัวนี้ นี้มันไม่ใช่ว่าไม่อยากลองให้ฟังนะก็คือ เปิดแล้วติดแล้วใส่เลย นี่ ทีนี้ก็จะ ไอ หาหม้อแปลงมาใส่ แล้วก็เสียงก็ใช้ได้ลองเบิ่งแล้วดีทีนี้ ก็จะ ดีกว่าเดิม เทคโนโลยีเปลี่ยนผันไหม ให้ดีให้ดังให้ดีก็เก่า ว่าไว้เด้ นี่ก็ทำใหม่เรียบร้อยแล้ว เพิ่งปิดเพลงเมื่อกี้เนี่ยเปิดไม่ได้เปิดแรงนะเปิด นิดๆหน่อยๆว่าถึงกับ เปิดแรง พัดลมหมุนติ้วๆ ถ้าจะเพิ่มมันก็เพิ่มได้ อยู่ที่งบแล้วก็อยู่ที่ ไอ้ ไม่มีรถมา <laughs> ไม่มีรถไอ้ค่อยมาส่งก็มีอยู่แต่ว่ารถที่กรุงเทพอะตอนนี้เขาบอกหยุดชะงักเพราะว่านายฮูอยู่ว่าโค เอ่อโควิด สิบเก้า เท่า เราก็เลย มาส่งบอกคอยได้ ได้เป็นบางพื้นที่แค่นั้นเอง เริ่มกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็เท่านี้แหละนะแล้วก็เข้าไปเบิ้ง TikTok ด้วยนะสวัสดีนะครับ นะ ดีอย่างแน่นอน